สวัสดีครับวันนี้ SJ Gadget จะมารีวิวสินค้าเป็นเครื่องโกนหนวดแบบสองใบมีดขนานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว body นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบ ตัวนี้จะเป็นสายปลั๊กนะครับ เอาไว้เสียบชาร์จนะครับ เสียบเข้ากับทางด้านล่างอย่างนี้นะครับ ผมกดลงไปให้แน่น แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งไปเสียบไว้กับปลั๊กผนังที่บ้านของท่านนะครับผม ตัวนี้จะเป็นฝาครอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบมีดแบบขนานสองใบนะครับ ตัวนี้จะนะครับ มันจะสามารถขยับได้เดี๋ยวผมถอดให้ดูนี่นะครับเห็นไหมฮะ จะสามารถขยับเขยื้อนได้เวลากดลงไปบนผิวเนื้อผิวคางนะครับ ตัวนี้นะมันก็จะให้ตัวได้นะครับผมเห็นไหมมันจะสามารถโกนหนวดได้ลึกกว่าใบมีดโกนปกตินะครับผม ตัวนี้จะเป็นใบสำหรับเอาไว้กันจรนะครับ จะเป็นใบเรียวๆก้านคมอย่างนี้ เวลากดปุ่มเปิดเครื่องก็กดด้านนี้นะครับ แล้วก็เครื่องก็จะทำงานนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีเป็นใบตัดแบบวิธีตัดแบบกันจรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าวิธีการตัดเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของเจ้าตัวใบมีดก่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูใบมีดสองใบขนานนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้เป็นฝาครอบบนด้านนี้นะครับ เมื่อถอดฝาครอบออกนะครับ ใบมีดก็จะเป็นลักษณะแหลมๆลักษณะนี้เป็นคู่กันด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เราจะแถมไปให้ด้วยครับผม อีกอันนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบมีดตัดแบบกันจรนะครับนี่นะครับ จะเป็น pop-up อยู่ด้านหลังนะครับ เวลากดขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมเปิดขึ้นมานี่ครับ วิธีการตัดก็คือนะครับ เราเปิดหงายใบมีดเข้ามาเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ นี่ก็จะกันจรได้เห็นไหมฮะ ที่วัยรุ่นก็ชอบกันก็กันด้านข้างกันด้านหลัง ส่วนนี้เป็นวิธีการโกนหนวดนะครับ ก็จะใช้ลักษณะเหมือนโกนหนวดเครื่องทั่วไปนะครับ แต่จะละเอียดแล้วก็เกลี้ยงเกลากว่านะครับผม วิธีการชาร์จก็คือเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านทั่วไปแบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับ จะมีสัญลักษณ์ไฟโชว์ขึ้นมานะครับผม สนใจนะครับผมติดต่อสั่งซื้อ add ไลน์นะครับ พิมพ์ SJ Gadget มี at อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า SJ Gadget สวัสดีครับ